ตัดปุ๊บแล้วมันเป็นรูปอะไรคะ
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
ใช่ค่ะไอ้ตรงที่เราตัดเนี่ยเราดูแค่ตรงที่เราตัดนะคะเราตัดชึบแล้วเราดูซิว่าไอ้ตรงนั้นอะที่เราตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะมันจะได้ออกมาเป็นรูปอะไรนะคะเราก็แบะออกจากกันนะคะพอเราแบะออกจากกันแล้วเราก็ดูซิว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะคะมันก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ นะคะมันจะออกมาหน้าตาเป็นรูปแบบนี้นะคะก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าประมาณนี้นะคะ ต่อไปอันที่สองค่ะอันที่สองก็คือ เขาใช้ระนาบตัดแบบนี้แล้วเราจะเห็นเป็นรูป นี้เห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมรูปนี้ เขาตัดแบบเฉียงเฉียงเนาะเขามีไอ้ก้อนสี่เหลี่ยมนี้แล้วเขาก็ตัดแบบเฉียงเฉียงแล้วเขาจะเห็นเป็นรูปอะไรคะ
สี่เหลี่ยมครับ
ก็ยังเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้อยู่นะคะแต่ก็มันก็จะอ้วนขึ้นมานิดหนึ่งนะคะจากข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งมันจะผอมๆแต่ว่าข้อนี้ มันจะอ้วนๆหน่อยนะคะดูด้วยนะคะดูรูปด้วยเอาให้มันเหมาะสมด้วยนะคะ ต่อไปอันนี้ค่ะ ข้อนี้พอเขาตัดแล้วเขาจะเห็นเป็นรูปอะไรเนี่ยพอเขาตัดแล้ว
สามเหลี่ยมครับ
ใช่ค่ะ
สามเหลี่ยมค่ะ
เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะนี่เป็นรูปนี้นะคะ ดูไอ้ตรงที่เราตัดนะคะพอตัดเสร็จแล้วเราแบะออกมาดูหน้ามันสิแบะออกมาดูว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะคะอันนี้พอเรามีทรงกระบอกมาแล้วเราตัดตรงกลางแบบนี้เลยชึบแบบนี้เลย เราจะได้รูปอะไรออกมา
วงกลมครับ
ได้วงกลมเก่งมากค่ะมันต้องได้วงกลมนะบางคนบอกว่าครูมันเป็นรูปวงรีไม่ใช่หรอนะคะถ้าเรานึกถึงความเป็นจริง อย่างแบบ ข้าวหลามอ่ะสมมติว่าเป็นข้าวหลามอะเนาะเป็นไม้ไผ่อะนะคะ เป็นไม้ไผ่มันก็จะเป็นรูปวงกลมถูกไหมคะถ้าเราผ่าชึบตรงๆแบบเนี้ยมันจะได้เป็นรูปวงกลมไม่ใช่รูปวงรี นะคะแต่ว่าในรูปนี้มันเป็นวงรีเนื่องจากว่ามันเป็นการ วาดรูปภาพสามมิติบนกระดาษ อันนี้มันคือกระดาษใบงานของเราเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องเป็นแบบนี้นะคะเราก็เลยไม่สามารถที่จะมองเห็นเป็นรูปวงกลมได้แต่ต้องนึกถึงความเป็นจริง ความเป็นจริงคือพอตัดชึบอีทรงกระบอกเนี่ยตัดออกปุ๊บเรามีอะไรล่ะเรามีกระบอกน้ำอยู่กระบอกหนึ่ง แล้วเราก็ตัดกระบอกน้ำของเรา มันก็จะเห็นเป็นรูปวงกลมนะคะหน้าตัดมันก็จะเห็นเป็นรูปวงกลมนะคะ ต่อไป อันนี้ เป็นรูป เป็นทรงกระบอกเช่นเดียวกันแต่ว่าแนวการตัด เปลี่ยนแนวการตัดค่ะเป็นแนวแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาตัดเสร็จแล้วแบะออกมาดูมันจะเป็นรูปอะไรคะ
สี่เหลี่ยมครับ
เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะต่อไปอันนี้ เป็นรูปทรงกรวยนะคะกรวยคว่ำนะคะกรวยคว่ำก็ พอเอาระนาบตัดตั้งแต่ยอดมันลงมาถึงฐานมันจะเกิดรูปอะไรขึ้นคะ
สามเหลี่ยมครับ
เกิดรูปสามเหลี่ยมขึ้นมานะคะต่อไป เป็นรูปกรวยคว่ำเหมือนกันแต่ว่าตัดคนละแนวนะคะเนี่ยตัดคนละแนวก็คือเขาตัดแบบนี้ตัดแบบเฉียงๆแบบนี้เขาจะเห็นเป็นรูปอะไรคะ
วงรี
อันนี้จะเห็นเป็นรูปวงรี เนื่องจากว่าเขาไม่ได้ตัดแนวตรงๆ ถ้าเขาตัดตรงๆแบบนี้นะ สมมติว่าเขาตัดตรงๆแบบนี้ เขาจะเห็นเป็นวงกลม แต่เขาไม่ได้ตัดตรงๆ เขาตัดเป็นแบบเอียงๆลงมา เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นแบบวงรีนะคะ แทนที่จะเป็นวงกลมก็เป็นวงรีนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ เอาลูกปิงปองมา แล้วก็มาตัด ชึบ เราจะได้เป็นอะไรคะ
วงกลมครับ
วงกลมค่ะ ไม่ว่าเราจะตัดแนวไหนก็ตามนะคะ จะเอียงซ้ายเอียงขวายังไงก็ตาม พอตัดแล้วนะคะ มันจะได้วงกลมนะคะ มันจะได้วงกลมเสมอเลย ต่อไปค่ะ มาขึ้น 5.1 นะคะ 5.1 จงเขียนภาพหน้าตัดที่เกิดจากการนำระนาบนะคะ มาตัดรูปเรขาคณิตสามมิติที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะคะ ระนาบตัดทรงสามเหลี่ยมค่ะ อันนี้คือระนาบนะคะ อันนี้คือระนาบนะคะ อันเนี้ย แล้วพอตัดเสร็จแล้วหนูคิดว่าแบะออกมาดูเนี่ย มันจะมีหน้าตาเป็นยังไงคะ มันจะเป็นรูปอะไร มันจะเป็นรูปอะไรลูก เนี่ยเราผ่ากลางอย่างเงี้ยเนี่ย เราผ่ากลางแบบนี้เลย พอเราผ่าแล้วเราแบะอีกส่วนครึ่งบนออก แล้วเราก็จะเห็นเป็นรูปอะไรคะ
สี่เหลี่ยมครับ
สี่เหลี่ยมเหรอ ดูก้อนมันสิลูก ดูก้อนมันสิ อันเนี้ย ก้อนเนี้ย ก้อนเนี้ยคือเค้กเนี่ย ก้อนเนี้ย ก้อนเนี้ย ก้อนเนี้ยคือเค้ก แล้วหนูตัดเชือกตรงกลางแบบเนี้ยเนี่ย อันเนี้ย หนูตัดเชือกตรงกลางแบบเนี้ย แล้วหนูจะเห็นเป็นรูปอะไร
สามเหลี่ยมครับ
เห็นเป็นรูปสามเหลี่ยมนะลูกนะ พอหนูแบะครึ่งบนนี้ออกเนี่ย เอาแบะครึ่งบนนี้ออก เอาครึ่งบนนี้มาวางไว้ตรงนี้ เอาครึ่งบนมาวางไว้ตรงนี้ หนูก็ยังเห็นไอ้นี่อยู่นะ หนูก็ยังเห็นครึ่งล่าง ซึ่งครึ่งล่างมันก็ยังเป็นรูปหน้าตัดของมันก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมอยู่ดีนะคะ ให้ดูหน้าตัดของมันนะคะ ดูหน้าตัดนะ หน้าตัด คำว่าหน้าตัดนะคะนักเรียน หน้าตัด หน้าที่โดนตัดออกไป หรือว่าหน้าที่มันคงเหลืออยู่นะคะ มันตัดออกไปแล้วหน้าตัดของมันเป็นรูปอะไรนะคะ ก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ อันนี้ก็วาดเลย แต่ว่ากรุณาใช้ไม้บรรทัดด้วยนะคะ กรุณาใช้ไม้บรรทัดด้วย ต่อไปข้อที่2ถ้าหนูมีก้อนเค้กเป็นแบบนี้ แล้วหนูเอามีดมาตัดในแนวนี้ เอามีดมาตัดในแนวนี้ หนูแบะออกดู หนูจะเห็นเป็นรูปอะไรคะ พอแบะออกมาแล้ว หนูจะเห็นเป็นรูปอะไร
สี่เหลี่ยมครับ
สี่เหลี่ยมค่ะ เห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไปข้อที่3ข้อที่3ถ้ามีก้อนนี้แล้วก็เอามีดมาตัดตรงนี้เนี่ย มีดมาตัดตรงนี้ แล้วแบะออกดู หนูจะเห็นเป็นรูปอะไรคะ
สี่เหลี่ยมครับ
สี่เหลี่ยมค่ะ เห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะ แต่ว่าสี่เหลี่ยมนี้ก็จะอ้วนๆหน่อย สี่เหลี่ยมอ้วนๆหน่อย ต่อไปอันนี้ค่ะ เป็นทรงกระบอกแล้วถ้าหนูเอามีดมาตัดแบบนี้ตัดเอียงๆลงแบบนี้หนูจะเห็นเป็นรูปอะไรคะ
วงกลมครับ
เป็นจริงไหมวงกลมจริงไหมถ้ามันตัดเอียงๆนะมันตัดเอียงๆ
วงรีครับ
ต้องเป็นวงรีนะคะ ต้องเป็นวงรีเพราะฉะนั้นก็วาดวงรีเอาให้สวยๆด้วยนะ ได้วงรีนะคะ ได้วงรี ถ้ามันตัดแบบตรงๆอ่ะนะคะ มันก็จะเป็นวงกลมแต่อันนี้มันตัดเอียงลงเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นวงรีนะคะ ให้ดูแนวการตัดด้วยนะต่อไปข้อที่5ค่ะ ถ้าหนูตัดแบบนี้แล้วแบะออกดูหนูจะได้อะไรลูก ได้รูปอะไร
สี่เหลี่ยมครับ
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมครับ
ได้รูปสี่เหลี่ยมออกมา เนี่ยเห็นไหมคะ เสร็จแล้วไม่ยากไม่ยาก แต่เรื่องนี้นะคะ ก็คือใครที่ เก่งแบบว่าใครที่เก่ง ศิลปะหรือว่า มีหัวแบบ สถาปนิกหรือว่าสถาปัตยกรรมหรืออะไรแบบนี้นะคะ นักเรียนก็จะมองภาพได้ดีกว่าเพื่อนนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่ การคิดคำนวณเนาะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องอาศัยการมองภาพให้เป็นด้วยนะคะ มองภาพและจินตนาการด้วยนะคะ อันนี้ค่ะ ต่อไปข้อที่6ถ้าหนูเอาระนาบมาตัดตรงนี้ชึบเนี่ย ตัดแค่ตรงเนี้ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยออกมา แล้วหนูแงะออกมาดูหน้าตัดมันจะเป็นรูปอะไรคะ
เป็นรูปสามเหลี่ยมครับ
เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมประมาณนี้นะ ต่อไปข้อที่7ค่ะ ถ้าหนูตัดระนาบแบบนี้ค่ะ ตัดไอ้ทรงกลวยคว่ำเนี่ยนะ แล้วหนูแบะออกมาดูมันจะเป็นรูปอะไรลูก
วงรีครับ วงรีครับ
วงรีนะคะ เพราะว่ามันตัดแบบเอียงๆเห็นไหมคะเนี่ย คนมองภาพเป็นก็จะแบบรู้เลยสนุกเลยนะคะ แต่คนที่มองภาพไม่เป็นก็จะแบบอะไรคืออะไรนะคะ เพราะอันนี้เรื่องนี้สอนไม่ได้จริงๆ เพราะว่า มันไม่ใช่เป็นการคิดคำนวณนะคะครูไม่มีเทคนิคที่จะบอกจริงๆ เราจะต้องมองให้เป็นจริงๆใช้จินตนาการของเรานะคะ ต่อไปข้อที่8ค่ะ ข้อที่8เอาระนาบมาตัดก้อนนี้ค่ะ ก้อนสี่เหลี่ยมนี้ แล้วแบะออกมาดูซิแบะออกมาดูแล้วมันหน้าตาเป็นยังไงนะ
สี่เหลี่ยมครับ
สี่เหลี่ยมครับ
พอแบะออกมาดูแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยม ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว เรื่องนี้ ถ้าว่าง่ายก็ง่ายนะสำหรับบางคนก็คือง่ายเลยนะคะ แต่สำหรับบางคนก็คือไม่รู้เรื่องเลยนะคะ เพราะว่ามองภาพไม่ออกมองภาพไม่เป็น ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆดูไป